สวัสดีค่ะพี่ nungnu baicha นะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้ารับสงกรานต์กันนั่นเองค่ะสำหรับชุดสงกรานต์จัดเต็มแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็แรกพี่ก็จะลงครีมบำรุงนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของความขาวใสนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดจุดด่างดำลดกระลดฝ้านะคะสำหรับตัวนี้ ลงไป
ลงที่ตัวใบหน้านะคะ หน้าจากหน้า หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทาครีมกันแดดนะคะเพราะว่าเมืองไทยแดดแรงมาก
แล้วทาครีมกันแดด พี่ก็จะใช้เป็นตัวของ f a r i g e l ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการ คุมมันนะคะ แล้วก็กันแดดกันน้ำกันเหงื่อได้นะคะ คุมมันได้ดีพอสมควรนะคะ แล้วก็ตัวที่จะใช้วันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของความขาวขึ้น แล้วก็จะปกปิดรอยแดงที่กำลังจะเป็นประจำเดือนนะคะ จากเส้นเลือดที่มานั่นเองค่ะ
หน้าหลังจากทาเขียวไปก็จะขาวสว่างใสขึ้นนะคะ เกลี่ยให้ทั่ว
เกาหลีค่ะแอสเปอร์นะคะ เพื่อความฉ่ำวาวของหน้านั่นเองนะคะ ให้ยังลุค dewy ของความเป็นเกาหลีอยู่นั่นเองค่ะ ก็จะ หยดขึ้นมานะคะ แล้วก็จะแปะลงพื้นไป
นะคะสำหรับตัวกล่องตัวนี้นะคะใช้ตัวนี้ เกลี่ยรองพื้นของเราให้เข้าไปบริเวณใบหน้า
มาลงแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นวันนี้ที่ใช้ก็จะเป็นของเลล่าค่ะ เจลเขียนคิ้วที่อยู่ได้ถึง7วัน ลักษณะข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีด้านหนึ่งเป็นหัวแปรงสำหรับเขียน แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น สีวันนี้ที่จะใช้นะคะ ขอเป็นสีส้มนี้แล้วกันนะคะ ว่าเราจะไม่แต่งหน้าเยอะแต่ว่าจะให้ดูแบบ ยังดูลุค ก็กันหนึ่งกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ราคาไม่แพง ซื้อมา100 กว่าบาทเองนะคะ แล้วก็ แบบกรีดตา ขนตาปัดมาสคาร่ากันนะคะ วันนี้จะไม่ติดขนตาปลอมเพราะว่าถ้าโดนน้ำก็จะหลุดนะคะ นะคะก็จะปัด
ก็เราก็จะมาทำหน้าเดี่ยวกันก่อนเพราะว่าหน้าตาหน้าก็ไม่ดี ก็ไล่ใส่จมูกนะคะ จากนั้นเราก็ จะใส่ไฮไลท์ช่องที่2นะคะ เติมจมูกแล้วก็ จะไปเล่นน้ำแต่ก็อยากสวย ค่ะก็จะได้หน้าสวยขึ้นมาเลยนะคะแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะปัดแก้มค่ะแก้มวันนี้ขอใช้ของแม่นะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะมาที่ปากนะคะ ปากวันนี้ก็จะใช้ของ T Concept นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันติดทนมากเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้มันออก เป็นกันแดดที่ทำให้ขาวด้วยแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อด้วยก็โดนก็ไม่หลุดไหลนั่นเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศ ค่อนข้างที่จะ ร้อนมากเมืองไทย ก็จะทาไปเลยนะคะ ให้ทั่ว เพราะว่าเราจะมีความกันแดดกันน้ำอยู่ข้างในนะเห็นนะคะ เห็นไหมคะ ทาขึ้นไปเสร็จแล้วค่ะสำหรับลุคไปเล่นน้ำสงกรานต์ปีนี้นะคะสำหรับลุค ของชุดไทยค่ะ ที่เราจะไปเล่นน้ำโอเค
ရပြီလား
one two three
အော်ရေလားအော်โอเค
<laughs>
အော်
บ๊ายบาย
พี่ကိုပြောတော့မ ဟာကို ပြော။